เช้านี้ลูกชายพาแม่ออก ไปผูกข้างป่าค่ะ ไปแล้วลูกชายนำทีม แม่ย่างตามลูกชายโดยดี เป็นแม่ที่น่ารักมากเลย มึงลูกชายขอพูดจุงแค่ลูกชายค่ะ ไปส่งแม่ก่อน ไปส่งแม่โม่ก่อน
อ๋อ ถอย ถอย
อย่าเข่าเต้าอย่าเข่าเต้าอ้วน
เนี่ย อย่าดูดเอาสูดดู
อย่าดูดอย่าดูด
เอา เออ โอ้ยมันสู้เลยนะ ถอยนี่นี่นี่
อย่าดูดเพราะคุณต้องห้ามก่อนไง
ถ้าดูดบอกว่าจะดูด
แม่โม
ถอย
กลัวแม่โมเจ็บ
นี่ อ้วน
อย่าดูดอย่าดูดอะไรไงเร็วไงเร็วแม่โม
อย่าดูด ถอย มามามานี่มา มา
ต้องมาให้อ้วนต้องต้องงดก่อนอะไรเป็นบ่าวแล้ว
มา มา
น้ำโมเป็นหนุ่มแล้ว
มานี่ เอา
แม่ก็สิพยายามให้กระลูกเขาเต้าค่ะนี่
ถอย
มาพี่มาพี่แม่โมมาพี่
อืม
มานี่มานี่ ไปมาย่างมา เอออย่าให้ลูกเขาเต้าเลยไหม นานย่างมา มามา มาลูกมามาเออจับจุ๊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 บกันซื่อๆ อย่าเข่าเต้ากันไหม
อืม
เอ้ยดูดน้ำทิพย์ดูดน้ำทิพย์กันซื่อๆอะไร ไงเป็นบ่าวแล้วเออสีซ้ำแม่เร็ว
ถอยนี่อย่าจับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเต่าแม่โม่กันมึงมึง มึงมึงเต่าแน่มึงเต่าแน่ คือบอยอีหลามันหมานเด้อมันหมานเด้อ เต่าก็หนีอยู่นะคะนี่ มันหมาน แห้งหักลูกไส้แห้ง ลูกคำลูกคูณ หาตูดเบียดแม่เลย เพราะคุณต้องใส่กำไลค่ะเดี๋ยวดีด ตื่นเช้ามาอ้อนแม่เลย
อ๋อ
แม่ก็สิยับตาให้ลูกเข้าเต้ากัน มึงมึง ขยับขาให้ลูกเฉย เราจะพยายามมาให้น้องเข้าเต้านะคะเดี๋ยวติดกันอีกจะแยก จะแยกเหมือนตอนแยกใหม่ๆเลยค่ะนี่ ไปเอาแม่โมกลับก่อนไปผูกอีกทีนึงคนละหม่อง เอาเอาดึงสูง ดึงสูงแม่ไป แหม อยู่นี่แหละแม่ก็อยู่นี่แหละ พอคุณทำความสะอาดแล้วขยะเข้าป่านี่เลยเดี๋ยวคนต้นกล้วยมาปลูกอยู่ ดีแต่เศร้าเลย ขนาดใส่กำไรเด้จ้ะนี่ ตื่นตื้อตูดใครเอ่ย ตูดเหี่ยวเหี่ยวใครเอ่ย อารมณ์ดีจังเลย เขียนน้ำหม้อบ่ได้อาบน้ำแม่นบ่นี่หมู่บ้าน ซื้อยังไม่ทันออกเลย ตัวตึงจริงๆนะ <laughs> ต้นขาเลย ต้นขาอ้วนไหม บ่ทันหิวบ่ทันหิวปอ กำลังดีด หิวไหมหิวบ่ ยังเป็นงงง ตื่นเช้ามาก็อารมณ์ดีแบบนี้แหละค่ะ เพราะคุณต้องย้ายที่นะคะเพื่อที่จะเก็บขยะง่ายๆนะคะ เขาออกมาเล่นข้างป่า ดีดเบิ้งดีดเบิ้ง ตีตูดนี่ ตีตูดนี่นะ ตีตูดนี่จักบาทปุ่นปุ่น ยันถือตีตูด ปุ่นปุ่นปุ่นเอา เอาเอา เอาหางผัดผัดอ้อยแล้ว อุ้ย อะไรอย่าเล่นง่าเด้อลูกสิบ่รอเด้อ บ่มีง่าพ่ออามบ่ให้ไปน้ำได้ เอาเอา ตอนนี้กำลังคันครับ อ้าวคุณนายไปอยู่ฝั่งโน้นแล้วจ้า ขั้นแห้ง